วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการดูสเปคคอมพิวเตอร์นะครับ สเปค คอมพิวเตอร์ พี ซี โน้ตบุ๊กนะฮะ บางคนใช้เครื่องมานานแสนนานยังไม่รู้เลยนะครับว่าสเปคคอมพิวเตอร์ของเราที่ใช้งานอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นสเปคอะไรนะฮะ เราไปดูกันเลยครับ วิธีการดูสเปคคอมพิวเตอร์นะครับ บางคนอาจไม่รู้บางคนรู้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่รู้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ เราควรศึกษาไว้นะครับ เรามาดูสเปคนะฮะ ดูยังไงเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกไปที่นี่นะครับโลโก้ Windows ตรง Start นี่นะครับ ตรง Start ตรงนี้นะครับ ไปที่ Setting นะครับ มาอยู่หน้า Setting นะครับ มาหาตรงคำสั่งนี้ครับ System ครับ มาทางด้านขวามือนะครับ เราเลื่อนลงมาด้านล่างเลย About ครับ ในส่วนนี้ก็จะบอกซึ่งเป็นตัว ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้จะเป็น Intel Core ไอ สาม นะครับ RAM Install RAM ก็คือ RAM ที่อยู่ในเครื่องเรามีกี่จิกฮะ ตัวนี้อยู่ที่แปดจิกนะครับ มาดูในส่วนของ System นะครับ เป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ตัว Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ เรามาดูในส่วนของ Device Manager กันนะครับ เราไปดูว่ามีอะไรบ้างสเปคนะครับ ตัวตรงนี้ก็มี Disk Drive นะครับ ในเครื่องเรามี Disk Drive กี่ตัว เช่น มี เอส เอส ดี Hard Disk นะครับ จะบอกตรงนี้หมดเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการ์ดจอนะครับ Display Adapter นะครับ เป็นรุ่นอะไรก็จะบอกนี่เป็น Intel Graphics นะครับ เราลองเช็คคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเรานะโดยที่ทำงานนะฮะว่ามีสเปคอะไรบ้างไปลองทำกันดูนะครับ